วันนี้เนี่ย เศรษฐกิจประเทศเศรษฐกิจและการเมืองถูกผูกขาดโดยกลุ่มคนกลุ่มเดียวกลุ่มเดิม ที่เห็นอยู่เนี่ย แล้ว ชาวบ้านจะทำยังไงนะคะ ก็หันไปขายยาเสพติดกัน แล้วลูกหลานก็ติดยาเสพติดนับหมื่นได้ตัวเลขมา 90,000 กว่าคน นะคะ ถามว่านักการเมืองชุดเดิมชุดเดิมเนี่ยนะคะหน้าตาเนี่ยใช่เลยเนี่ยนะคะมาตั้งแต่สมัย นายกชื่อปูไล่ลงมาอภิสิทธิ์ไล่ลงมาถึง ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้หน้าเดิมเนี่ยนะคะได้ มันเห็นเลยว่ามันเป็นการผูกขาดที่ไม่ได้เกิดอะไรเลยที่ฉันต้องหักมาถามตัวเองว่าแล้ววันนี้ประเทศไทยอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะในขณะที่เขาไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเงินดิจิตอล เงินลมอย่าใช้คำว่าเงินลมเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาหาเสียงไว้แค่นั้นเองในขณะที่ชาวบ้านไม่เข้าใจหรอกค่ะลุงมีป้าแดงอีฉันไปนั่งคุยท่านก็บอกว่าไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้เงินพวกนี้จะทำอะไรได้ทีนี้9 เดือนเนี่ยเราไม่เห็นอะไรนะคะก็มีแต่น้ำมันขึ้นราคา ก็อย่าแปลกใจที่เขาเอารถไปเติมน้ำมันที่ฝั่งมาเลเพราะมาเล18 บาท ใช่ไหมคะแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยเท่าไหร่40 กว่าบาทยิ่งถ้าเป็นพรีเมียมดีเซลเข้าไปทั้ง ดีเซลก็เข้าไป30 กว่าแล้วตรงนั้นเนี่ย33 34 บาท นะคะแล้วจะอยู่ยังไงเพราะมันจะกระทบจากน้ำมันที่แพงขึ้นมันก็จะไปกระทบกับระบบขนส่งถูกไหมคะเท่าที่เห็นน่ะรถที่ขนของขนปาล์มขนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็น้อยลง นะคะมันราคาค่าขนส่งมันก็ขึ้นพอขึ้นเสร็จค่าของชีพก็ขึ้น สินค้าทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลยนะคะ บอกว่า ไปคุยกับพระเขาบอกสินค้าขึ้นราคาหมดเลยแม้ว่าค่าตั้งศพค่าสวดศพยังขึ้นราคาเลย เจ็บในทรวงมาก เมื่อกี้คุยกับท่านหมอเขียวบอกว่า พระที่ไม่ได้เป็นพระดีก็อู้ฟู่ใช่ไหม ใช้ได้เงินได้ทองแต่ในขณะที่วัดเล็กๆเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งจะจ่ายค่าไฟ อันนี้มันเกิดภาวะเขาเรียกข้าวยากหมากแพงในประเทศไทยแล้ว ไหนว่าคุยนักคุยหนาใช่ไหมคะว่าโอ้ รัฐบาลประชาธิปไตยก็ไม่แปลกใจที่ทำไมคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับนายกซึ่งเป็นทหารที่ผ่านมาใช่ไหมคะคนก็ด่าด่าด่าแกแล้วพอมาวันนี้ก็เอานายกลุงตู่มาเปรียบเทียบกับนายกเศรษฐาใช่ไหมคะออกมาทีนี้ วันนี้ต้องพูดสายมูสายมู <laughs> ไปไหว้พระมาไล่ลงไปเลยตั้งแต่ วัดพระโคของบ้านเกิดหลวงปู่ทวดจนกระทั่งถึง ยะลาปัตตานีไปเลยเนี่ยนะคะพบเลยล่ะบอกว่า คือชาวบ้านเนี่ยลำบาก ติดป้ายขายหมดขายบ้านขายที่ดิน ขายแปลงสวนมะพร้าวสวนน้ำตาลสวนปาล์มสวนยางแล้วก็เริ่มตัดนะคะในขณะที่เราก็เอาวะมีทุเรียนถูกไหมฮะทางใต้ก็น่าจะทุเรียน ลงทุเรียนก็ล้างไม่มีนะ ไม่ได้ซื้อฝนมันมีฝนด้วยปรากฏว่าลงทุเรียน 99% เป็นลงจีน แล้วลงไทยไปไหนอ่ะคนไทยทำยังไงเราปลูก ผลไม้เราปลูกแล้วเราก็ต้องขายให้คนจีน ถูกไหมคะ ทีนี้ไล่ลงไปเนี่ยลงเนี่ยก็โล่งหมดเลยแล้วก็เป็นลงที่ขึ้นภาษาจีนหมดเลย คือกลุ่มที่เราไปด้วยกันก็เป็นสหายเราก็ถามบอกว่าตอนนี้สหายเราอ่ะอยู่ในครม.เนี่ยนะไล่ลงมาตั้งแต่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจก็เป็นสหายเก่านะคะ ดิฉันพูดเรื่องข้าวเขาก็ถามมาจากภาคใต้ว่า ไม่กลัวหรอเราบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยเป็นสหายกันนะคะเราก็ต่อสู้เรื่องให้ ชาวบ้านได้มี กินดีอยู่ดีแต่วันนี้เนี่ย สหายเราทำอะไรอยู่แม้ข้าวขายได้เท่าไหร่นะ19 บาท แต่ว่า ข้าวดีอ่ะข้าวใหม่ข้าวเอี่ยมเนี่ยเพิ่งจะขายได้20 21แล้วการที่มาซื้อข้าวราคา19 บาทเนี่ยมันจริงหรอ ใช่ไหมฮะอันเนี้ยชาวบ้านธรรมดาก็รู้แล้วที่เจ็บในอกมากๆคือพรรคพวกที่อยู่ในต่างประเทศ บอกว่าไม่ต้องห่วงนะไม่กินข้าวไทยแล้วเราบอกไม่ได้สิ พอไม่กินข้าวไทยแล้วชาวนาทำไงอ่ะ มา3 เดือนเราก็ขายข้าวได้แล้ว อันนี้สำคัญนะคะภาคใต้ก็จะมียางปาล์ม แล้วก็ ผลผลิตด้านสินค้าที่เป็นสัตว์น้ำ นะคะฉันก็เช็คตลอดเพราะว่าน้องที่ เนื่องจากเป็นที่ปรึกษาที่มหาลัยเกษตรด้วยน้องเขาก็ไปด้วยเราพยายามช่วยกันทุกกำลังอ่ะ เราเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะมีคนถามบอกว่าไม่กลัวเหรอเราบอกฉันเป็นเม็ดทรายอ่ะ เม็ดทรายก็ถมทะเลได้เหมือนกัน วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่ง ไปอยู่ในวัดเนี่ย สักทุ่มหนึ่งก็บอกว่า <laughs> ขึ้นราคาแม้กระทั่งข้าวเผาศพค่าสวดอ่ะแล้วจะตายยังตายไม่ได้เลย จะตายยังตายไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีตังตั้งศพ เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าถ้าใครที่ใช้มือถือก็จะเห็นนี่ใช่ไหมคะทีนี้ สงสัยนะเขาบอกว่าเราก็ถามบอกว่า สงสัยต้องพึ่งหมอดูแล้วมั้ง สายมูเอามานั่งไล่เลยว่า เราไปใต้ใช่ไหมทางใต้เนี่ยพระเกจิเยอะ อะไรอันดับที่ด้านที่สุดก็คือ หลวงปู่ทวดใช่ไหมเราก็เอาว่าสายมูคราวนี้ เพราะว่าเห็นไล่ลงไปเลยนะตั้งแต่กรุงเทพลงไปไม่ได้นอนเลยนั่งดูตลอด แล้วก็เข้าวัดทุกวัดที่ผ่านได้ ยันได้คุยได้ถามได้เนี่ยนะคะจนกระทั่งไปทิ้งท้ายที่สงขลา เราได้เห็นเลยบอกว่า แรงที่จะปะทะไม่มีหรอก ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไม่มีข้อขัดแย้งกันหรอกไม่ว่าพุทธหรือคริสต์หรือมุสลิม นะคะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะทุกคนทำมาหากิน เลี้ยงตนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ เมื่อเขาเนี่ยมากำลังทำลายระบบหัวใจ ก็คือระบบยุติธรรม ถูกไหมคะดิฉันอยู่ตรงนั้นก็สดับรับฟังตลอดว่า18ที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง 4-5 คดีนะคะอีก2คดีเลื่อน ไปเป็นเดือนหน้า แล้วก็คดีที่คนใจจดใจจ่อก็คือการจะปรากฏตัวไหม จะได้ ประกันตัวไหมประกันตัวด้วยเงิน 500,000 บาท เงิน 500,000 บาทเนี่ยมันจิ๊บจ้อยสำหรับเขาแต่มันเป็น 500,000 บาทที่ทำลายระบบยุติธรรม อีกแล้วค่ะ นะคะอีกแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นอภิสิทธิชนที่ได้ ประกันอยู่คนเดียว และอย่าลืมว่าคดีเนี่ยมีอีกกี่คดี คดีของเขาอีกกี่คดีดิฉันยกหูทันทีถามอัยการสำนักอัยการสูงสุดว่าน้อง ยังไงเขาบอกพี่นี่ก็คือหนึ่งในระบบการทำลายกระบวนการยุติธรรมแล้วก็มีข่าวปล่อยออกมาเรื่อง กระดาษ ถูกไหมฮะเรื่องกระดาษ 2,000 ล้านคนก็จะวิพากษ์กันไปทั้งเมืองทั้งประเทศไทยว่ากระดาษ มี ความสำคัญ กว่าค้อนเราเล่นเป้ายิงฉุบถูกไหมเราเป้ายิงฉุบค้อนเนี่ยมันแพ้กระดาษกระดาษต้องหุ้ม ไอ้พวกที่ไปด้วยไม่เข้าใจถามว่าค้อนมันแพ้กระดาษยังไงบอกเฮ้ยไม่เคยเล่นเป้ายิงฉุบหรอ ใช่ไหมยันยียันเย้าปักกระเป้ายิงฉุบเนี่ยค้อนมันแพ้กระดาษ แต่วันนี้ในชีวิตจริง ค้อนมันแพ้กระดาษแต่กระดาษมันไม่ใช่กระดาษอย่างนี้ มันเป็นกระดาษในหลวง เราก็เลยไปจุดธูปเราสายมูแล้วนะวันนี้เราไปสายมูแล้วเราไปเลยจุดธูปไปบอกหลวงปู่ ไอ้คนที่มันคิดร้ายคิดไม่ดีกับแผ่นดิน เป็นคนทำลายแม้กระทั่งระบบยุติธรรมที่ทำให้ผู้คนเนี่ย เดือดร้อนใจกันไปทั่วเนี่ยขอให้ไม่ได้ผุดได้เกิด ดิฉันนับถือหลวงปู่ทวดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่บ้านเกิดท่านนะคะที่พักโค ไล่ลงมาจนกระทั่งไปถึงปัตตานี นะคะไปนั่งสมาธิอยู่แล้วบอกหลวงปู่หนูเดี๋ยวกลับไปหนูต้องไปขึ้นเวที <laughs> มาซ่อมเพราะวันอาทิตย์ไม่ได้ขึ้น วันนี้ต้องมาเล่าให้หมู่ญาติเราฟัง ว่าท่านเชื่อไหม เขาว่าไม่มีความสุขหรอก สิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัวถ้าไม่ได้ประกันตัวเนี่ยเขามี option นะมีทางออกข้องที่1 2 3 4จะทำยังไง1 2 3 4เราตามดูหมดทีนี้ถ้าฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงเขาไปอุดไว้หมด นะคะ ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นกระดาษมันก็ทำงานเห็นไหมคะกระดาษทำงานค้อนก็เลยแพ้กระดาษ แต่สิ่งที่ไม่มีวัน คุณคิดว่าครั้งนี้ชนะเหรอแพ้ตลอดนะ ท่านอดีตนายกท่านแพ้ตลอดนะ เพราะว่า คนจะเกลียดชังเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้น ถึงขนาดชาวบ้านธรรมดาชวนลงขันน่ะไม่ต้องบอกนะลงขันทำอะไร ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย เราก็รอเวลา อาจารย์หมอเขียวบอกว่าพ่อท่านบอก เย็นไว้ เย็นแล้วยาว ไม่ยาวมากค่ะงวดนี้ไม่ยาวมาก แล้วจะได้เห็น ขอลงท้ายว่า ท่านจะมีชีวิต มีความสุขณ1 วินาทีได้อย่างไร ถ้าผู้คนทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก เขาเกลียดชังมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมันก็ไม่ยุติธรรมนะมันแผ่ รังสี ไปถึงลูกหลานเหลนโหลนของท่าน ท่านจะเกิดมาเพื่อทำลาย ประเทศไม่เคยมีใครแม้แต่คนเดียว ที่ทำร้ายประเทศนี้แล้วอยู่เย็นเป็นสุขไม่มี วันนี้ รัตนาพรมาให้คำตอบสายมูว่าได้คำตอบจากการไปกราบหลวงปู่ไล่ลงมานั่นกับกรุงเทพจนกระทั่งถึงปัตตานี มั่นใจไป 101% เลยว่า แม้คุณคิดว่าคุณชนะ ในการได้ประกันตัว แต่เป็นชนะ บนความพ่ายแพ้ของตัวเอง ยืนยันค่ะวันนี้ก็เลยเบาๆนะมีเมื่อกี้พี่จากออสเตรเลียบอกว่าเอาหนักๆนะเราอะหนักในเนื้อนะคะเราสุภาพปู่ย่าตายายสอนพ่อดิฉันสอนพ่อดิฉันเป็นนักกฎหมายด้วยเป็นทหารด้วย บอกว่า สุภาพไว้ไม่ตกอับแล้วคนไทยเป็นคนสุภาพแต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะลุกขึ้นสู้ ค่ะ และเราสู้ครั้งนี้ตรงเวทีเล็กๆตรงนี้นะคะมีคำถามจากปลายด้ามขวานว่า เราจะสู้เขาไหวไหมคำถามที่มาทั้งหมดเนี่ยเรียนไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะบอกว่า 6-7 คำถามที่ฝากมาแล้วเป็นคำถามที่อันหลายอันที่เป็นทหารยศตั้งแต่พันโทพันเอกจนกระทั่งถึงนายพล ซึ่งขณะนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในภาคใต้ เขาบอกว่าพวกผมไม่เคยกลัวเรื่องของการขัดแย้งทั้งเรื่องศาสนาทั้งเรื่องอะไรก็ตามเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันหมดเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้คือ ไม่มีคนทำงานตั้งแต่ตรงนี้เลย เห็นไหมคะท่านเข้ามาบริหารประเทศ ภาษาอะไรที่ทำให้คนเนี่ยร่ำร้องหาเผด็จการ